สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับ ถึงเวลาของ ICT Genius9 นายอัจฉริยะกับผมหนุ่ยพงศ์สุรันพฤกษ์ในคลุกวงข่าว Modern Nine ที วี นะครับ กี่ทศวรรษแล้วครับที่เราใช้นิ้วควบคุมคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นการคลิกหรือ tap นะครับ แต่ล่าสุดครับ ผมจะแสดงการ ควบคุมคอมพิวเตอร์ด้วย การใช้ตาครับ ถามยายยังอะ การใช้ท่าทางต่างๆ ควบคุมคอมพิวเตอร์แทนเมาส์นี่โอ้โหกำลังเป็นที่นิยมกันมากเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีอุปกรณ์ไฮเทครองรับการทำงานประเภทนี้หลายชนิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Kinect ของ Microsoft หรือ Leap Motion ครับ ราคาก็ตกอยู่ในระดับกลางๆนะครับประมาณ สามพัน บาท ผู้ใช้ทั่วไปสามารถซื้อหามาทดลองใช้งานกันได้ แต่เดี๋ยวนี้ครับล่าสุดเลยมีการสั่งงานคอมพิวเตอร์ในรูปแบบใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกครับ สามารถใช้สายตาของเราแทนนะอุปกรณ์ตัวนี้ตั้งชื่อว่า iType Tracker นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่สามารถเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ตผ่านพอร์ต ยู เอส บี ตัวอุปกรณ์ที่มีขนาดเล็กเลยครับ ก็คือยาวประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรแล้วก็กว้างประมาณสัก หนึ่งจุดเก้า เซนนะครับ ในตัวอุปกรณ์เนี่ยจะมีระบบติดตามดวงตาเราเรียกว่า Eye Tracking ผสมผสานกับเทคโนโลยี Infrared Illumination นี่ใช้ประเมินว่าตาของเราเนี่ยกำลังจ้องมองอะไรอยู่จริงๆนะจากนั้นครับมันจะเปลี่ยนระบบข้อมูลนี้นะครับไปเป็น Input สั่งงานคอมพิวเตอร์แทนเมาส์นะครับไม่ว่าจะเป็นการคลิกหรือการเลื่อนหน้าจอใช้ตาเลื่อนเอาครับฟับฟับนะตอนนี้ตัวอุปกรณ์นี้นะครับรองรับแอปพลิเคชันแค่บางตัวเท่านั้นเอง แล้วก็ทางทีมผู้สร้างในกำลังเตรียมปล่อยชุดพัฒนาออกมานะครับเพื่อให้มีแอปรองรับในตลาดมากขึ้น ในอนาคตอุปกรณ์ตัวนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ตรวจสอบโฆษณาในหน้าเว็บหรือป้ายอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับว่ามีใครสนใจมองดูโฆษณาหรือแบนเนอร์นั้นมากน้อยขนาดไหนนะต่อไปสื่อไหนไม่ work โดนถอนโฆษณาแน่ ใครสนใจอุปกรณ์ iTribe Tracker นะครับสามารถสั่งจองล่วงหน้าในราคา เก้าสิบเก้า เหรียญผ่านเว็บ the i tribe dot com นะครับของจริงเนี่ยยังไม่เสร็จเลย มีหน้ามาเก็บเงินก่อนอีกเนี่ย Absolutely แอปดีๆ ฟรีแน่นอน โดย ที โอ ที บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน Martha Stewart CraftStudio แอปจากคนดังในสหรัฐป้ามาธานักจัดรายการแม่บ้านชื่อดัง แอปนี้สามารถทำให้เราสนุกและตื่นเต้นไปกับการสร้างสรรค์ผลงานการตัดต่อภาพในสไตล์ Scrapbook ภายในแอปยังมีธีมมากมายให้เลือกไม่ว่าจะเป็นธีมธรรมชาติ งานวันเกิดประจนภัย รวมถึงธีมฤดูกาลต่างๆ วิธีใช้ก็ง่ายๆ เพียงแค่พกความสร้างสรรค์จัดวางรูปภาพและบรรยายภาพ ปรับแต่งฟอนต์ขนาดตัวอักษรใส่สติกเกอร์และสแตมป์โอมจงเงยขึ้นมาเงยเงยเอ้ยคนละสแตมป์กัน และ glitter ตามใจชอบ พอเสร็จแล้วนำมาพิมพ์หรือแบ่งปันให้เพื่อนของเราได้ ผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์ โหลดฟรีบน iOS ไอ ที News โดย Cat Telecom กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน คุณผู้ชมครับ ในโลกยุค ไอ ที ที่หมุนไปอย่างรวดเร็วนะครับ การรับส่งข้อมูลด้วยอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนี่ถือเป็นเรื่องจำเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพื่อประสิทธิภาพในการทำงานและความสะดวกสบายต่างๆ นานา เวลานี้ Cat ได้เพิ่มศักยภาพนำเทคโนโลยี เอฟ ที ที เอ็กซ์ มาให้บริการอินเทอร์เน็ตตามบ้านและองค์กรที่ให้ความเร็วสูงที่สุดเท่าที่เคยมีมา ด้วยบริการ Cat on Net อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ผ่านสายใยแก้วนำแสง ที่มีประสิทธิภาพในการรับส่งข้อมูลเหนือกว่าสายโทรศัพท์หรือสายทองแดง ที่ยังต้องอาศัยสัญญาณไฟฟ้าในการทำงานอยู่ และแน่นอนครับ กระแสไฟฟ้าที่ว่านี้มารบกวนสัญญาณอินเทอร์เน็ต ความเร็วจึงลดลง แถมยังไม่สม่ำเสมอในบางช่วงเวลา เทคโนโลยี เอ ดี เอส แอล ที่ใช้ตามบ้านหรืออาคารสำนักงานนะครับทำงานผ่านสายโทรศัพท์ครับ มีข้อจำกัดคือทำความเร็วสูงสุดได้ ยี่สิบสี่ เมกะบิตต่อวินาที แต่ถ้าเป็น เอฟ ที ที เอ็กซ์ นะครับ เทคโนโลยีนี้ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง หนึ่ง กิกะบิตต่อวินาทีเลยนะครับ ปัจจุบันบริการ Cat on Net เปิดให้บริการแล้วนะครับ ด้วยความเร็วอินเทอร์เน็ตเริ่มต้นที่ ยี่สิบ เมกะบิตจนถึง หนึ่งร้อย เมกะบิตต่อวินาที สนใจสอบถามบริการครับที่ Cat Contact Center หนึ่งสามสองสอง สี่ ปีในวงการไอทีผมเห็นมาบ่อยแล้วครับ กับคอนเซปต์ควบคุมคอมพิวเตอร์แนวใหม่ แต่ไม่มีใครแจ้งเกิดสักรายนะครับ เพราะว่าสูงสุดจะคืนสู่สามัญเสมอ นิ้วนี่แหละครับ สุดยอดที่สุดครับ สวัสดีครับ